อะไรเนี่ยรองเท้ายังไม่เก็บเนี่ยเดี๋ยวถ่ายไม่
พอในลงคลิปอยู่นะเนี่ย
เอามาบิน เออถ่ายไป
พ่อพ่อพ่อ พ่อ
พอสารตะกร้าใหญ่แล้วนี่สารเล็กแล้ว
พ่อถาม พ่อจะมีอะไรพูดกับคนอื่นไหมพูดตอนนี้ โอ้โห
ก็วัยรุ่นนะจ๊ะวัยรุ่นก็สมัยนี้ก็ เนาะ ใครงานสานบางทีก็ไม่ถนัดนะ เราก็ กำลังฝึกฝีมือการสานอยู่
อันนี้คือคลิปสอนคนที่ยังสานไม่เป็น
ไม่ได้สอนจ้ะเป็นการแนะนำเฉยๆการสานเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งนะจ๊ะ
แนะนำ
เพื่อรวบรวมสมาธิในการทำงานจดจ่ออยู่กับงานที่ทำบ่อยๆเข้าก็จะเป็นความชำนาญก็จะทำให้เรามีสมาธิในการ
ถือกล้องเริ่ม
ทำมากขึ้น จากหนึ่งเส้น
ไม่ไหวแล้ว เริ่มไม่ไหวแล้วกล้อง
การสานนี่เป็นการบอกให้รู้เป็นเชิงกุศโลบายอย่างหนึ่งในการ ทำให้คนรู้ว่า งานสานเนี่ยทำให้เราได้ ฝึกจิตใจเรา ให้มีสมาธิขึ้น ให้รู้จัก